ทารุณสัตว์โพสต์ลงโซเชียล บทลงโทษเบาไป โลกออนไลน์พบกลุ่มคึกคะนองฆ่าสัตว์ โพสต์โชว์เกลื่อน แม้จะมีพรบคุ้มครองสัตว์ แต่การทารุณไม่ได้ลดลง เพราะบทลงโทษเบาไป เมื่อพูดถึงสัตว์เลี้ยงสุดน่ารักที่อยู่คู่คนไทยมาช้านาน แทบทุกบ้านต้องมีเจ้าสี่ขาแสนซนอย่างสุนัขหรือแมว สัตว์เหล่านี้ถูกเลี้ยงมาจนคุ้นชิน เพื่อให้เป็นเพื่อนคลายเหงาสำหรับมนุษย์ ซึ่งไม่น่าแปลกใจหากสัตว์เหล่านี้ถูกทำร้าย จะส่งผลกระทบต่อจิตใจต่อบรรดาคนรักสัตว์เป็นอย่างมาก แม้จะมีบรรดาคนรักสัตว์มากมาย แต่ก็ยังมีคนอีกจำนวนไม่น้อย ที่ไม่ได้ยินดียินร้ายกับสัตว์เลี้ยงสักเท่าไหร่นัก หากพบว่าเจ้าสี่ขาทำอะไรให้ขัดหูขัดตาแม้เล็กน้อย ก็มักจะใช้อารมณ์โกรธและทำร้ายทารุณ หรือถึงขนาดฆ่าให้ตายอย่างเลือดเย็น เพียงแค่พวกมันพูดไม่ได้ แต่ใครเล่าจะเห็นว่าเขาก็มีชีวิตจิตใจ รักตัวกลัวตายไม่ต่างจากทุกคน ซึ่งในโลกออนไลน์มักพบกรณีคึกคะนองทำร้ายสัตว์จนตาย แล้วนำภาพเหยื่อเคราะห์ร้ายมาโพสต์อวดระบายความคับแค้นใจของตน แม้บรรดาคนรักสัตว์ต่างวิพากษ์วิจารณ์โจมตีอย่างหนัก แต่ก็ไม่ได้ทำให้พฤติกรรมลักษณะนี้ลดน้อยลง ปัจจุบันมีการทารุณสัตว์ในทุกรูปแบบ มีแนวโน้มทวีความรุนแรงมากขึ้น โดยเฉพาะชาวโซเชียล ที่โพสต์โชว์ความโหดเหี้ยมทารุณต่อสัตว์ แม้จะมีพรบคุ้มครอง คำถามคือ นักเลงคีย์บอร์ดเหล่านั้นไม่รู้ว่าการทารุณสัตว์นั้นผิด เพราะพรบยังไม่เป็นที่รู้จักกว้างขวางนัก หรือไม่สนใจ เนื่องจากบทลงโทษเบาบางเกินไป ดังนั้นมารู้จักพระราชบัญญัติป้องกันการทารุณกรรม และการจัดสวัสดิภาพสัตว์ มาตรา 20 ห้ามทารุณกรรมสัตว์ ซึ่งการทารุณกรรมคือทำให้สัตว์เจ็บปวดทางกายหรือใจ เจ็บปวด ทุพพลภาพ หรือตาย รวมถึงการใช้สัตว์พิการเจ็บป่วย สัตว์ชรา แม้กระทั่งสัตว์ที่ตั้งท้องเพื่อแสวงหาประโยชน์ และใช้สัตว์เกินสมควร ใช้สัตว์ประกอบกามกิจ หากฝ่าฝืน โทษจำคุกไม่เกิน 2 ปี ปรับไม่เกิน 40,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ